بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่ามินอัซการิศศอบาฮิวัลมาซานะครับนั่นก็คือหนึ่งจาก คำที่เราจะใช้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในตอนเช้าและตอนเย็นนะครับหรือจะเรียกในอีกความหมายหนึ่งก็คือดุอาเช้าเย็นนั่นเองนะครับมีอยู่สำนวนหนึ่งนะครับที่มีรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่ากานรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาอัศบะฮะยะกูลนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเวลาเข้าสู่ช่วงเช้าท่านรอซูลจะขอดุอาจะกล่าวว่าอัลลอฮุมมะบิกะอัศบะฮนานะครับโอ้อัลลอฮ์โดยกับพระองค์นั้นนะครับโอ้อัลลอฮ์โดยกับพระนามของพระองค์นั้นที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ในตอนเช้าแปลว่า พวกเราทุกคนตื่นมาในตอนเช้าเนี่ยด้วยกับความเมตตาด้วยกับความโปรดปรานด้วยกับการช่วยเหลือด้วยกับการคุ้มครองและอำนาจและเดชานุภาพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบิกะอัมไซนาและพวกเรามีชีวิตอยู่ในตอนเย็นก็ด้วยกับพระนามของพระองค์ด้วยกับการคุ้มครองด้วยกับการดูแลด้วยกับความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบิกะนะฮยาและอัลลอฮ์ตะอาลาก็เป็นผู้ทำให้เรานั้นมีชีวิตขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านี้เราทำอะไรอยู่พี่น้องเรานอนหลับใช่ไหมครับอัลลอฮ์ตะอาลาทำให้เรามีชีวิตวะบิกะนะมูตและอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะเป็นผู้ที่ทำให้เราตายวะอิลัยกันนุชูรนะครับและพวกเราก็จะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อถึงวันนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะทำให้พวกเรานั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นถ้อยคำที่ท่านรอซูลจะกล่าวทุกเช้าและทุกเย็น วะอิซาอัมซากาลมิสลาซาลิกอิลลาอันนะฮูกาลวะอิลัยกัลมะซีรแต่พอถึงตอนเย็นท่านรอซูลก็จะกล่าวแบบนี้แหละแต่จะเริ่มต้นด้วยการกล่าวว่าอัลลอฮุมมะบิกะอัมไซนาแทนคำว่าอัศบะฮนาและในตอนท้ายท่านรอซูลจะบอกว่าอิลัยกัลมะซีรหมายความว่าและพวกเราจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นอีกดุอาอีกบทหนึ่งนะครับที่พวกเราควรจะท่องจำนะครับและท่านรอซูลกล่าวทุกเช้าทุกเย็นเราก็เหมือนกันจะต้องกล่าวทุกเช้าและก็ทุกเย็นนะครับเพราะถ้อยคำนี้นะครับเชคซอเลห์ฟาวซานอธิบายบอกว่านี่เป็นหนึ่งในดุอาที่มีความประเสริฐและเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลจะกล่าวทุกตอนเช้าและทุกๆเย็นนะครับนั่นหมายความว่าพอเริ่มเข้าสู่เวลาเช้าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่พี่น้องเริ่มตั้งแต่เราตื่นนอนใช่ไหมครับเราสามารถที่จะกล่าวดุอาบทนี้ได้ กล่าวอัลลอฮุมมะบิกะอัศบะฮนา วะบิกะอัมไซนา วะบิกะนะฮยา วะบิกะนะมูตุวะอิลัยกันนุชูร5ประโยคสั้นๆฉะนั้นท่องจำไม่ยากนะครับส่วนคำที่เราท่านรอซูลสอนบอกว่าอัลลอฮุมะบิกะอัศบะฮนานั้นมีความหมายว่าอันตัลลซีอะฮยัยตะนาวะอัยกัดตะนามินันนอมโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงพระองค์ทำให้พวกเราเนี่ยมีชีวิตเนี่ย ใช่ไหมครับซึ่งก่อนหน้านี้พวกเรานอนหลับอัลลอฮ์ตะอาลาปลุกให้ฉันตื่นขึ้นมาให้ฉันขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง วะบิกะอัมไซนาพอถึงตอนเย็นใช่ไหมครับเราก็จะบอกอัลลอฮุมะบิกะอัมไซนาแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทำให้พวกเรามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเย็นโดยกับอนุมัติของพระองค์วะลาชาอัลลอฮุมาอัศบะฮตะวะลาอัมไซตะเชคบอกว่าหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ให้เรามีชีวิตอยู่ในตอนเช้าจะไม่ให้เรามีชีวิตอยู่ในตอนเย็นแปลว่าถึงเวลาตายวะอินนะมาฮาซาบิตักดีริลลาฮิซุบฮานะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในทุกเช้าและทุกเย็นเนี่ยเกิดขึ้นไปด้วยกับอะไรพี่น้องเป็นไปตามการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชคจึงบอกว่าฮาซาฟีฮิตัฟวีดุลอัมริอิลัลลอฮิซุบฮานะฉะนั้นเวลาที่เรากล่าวถ้อยคำนี้ทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยเป็นการแสดงออกถึงการมอบหมายของพวกเราที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอเรากล่าวบอกว่าบิกะนะฮยาวะบิกะนะมูตุอัลลอฮ์ตะอาลาทำให้พวกเรามีชีวิตอัลลอฮ์ตะอาลาทำให้พวกเราตายเนี่ยเชคบอกอัลมุนาซะบะตุซิกรุลฮายาติวัลเมาติสาเหตุที่ท่านรอซูลให้เรากล่าวถึงความตายและการมีชีวิตในทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยเพราะอะไรพี่น้องอันนะฮูอิซากามะมินันเนามิวะฮุวัลเมาตะตุสซุกรอให้เรากล่าวตอนที่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเนี่ยเพราะเวลาที่เรานอนเนี่ย เรียกว่าอะไร การตายเล็กๆใช่ไหมเพราะเวลากลางคืนที่เรานอนหลับเนี่ยบรรดานักวิชาการก็เรียกว่านี่คือการตายเล็กๆหรือการตายย่อมๆนั่นเองใช่ไหมครับเพราะในเวลากลางคืนวิญญาณของเราก็ออกจากร่าง ใช่ไหมครับออกจากร่างไปเจอนู่นเจอนี่พอถึงเวลาอัลเลาะห์ตะอาลาก็อนุญาตให้วิญญาณกลับคืนสู่ร่าง ใช่ไหมครับแล้วก็ตื่น แล้วบางคนบอกว่าอ้าว แล้ววิญญาณออกจากร่างแล้วเห็นกลางคืนขยับไปขยับมานะ ไอ้ขยับไปขยับมานะมันขยับด้วยกับการกำหนดของอัลลอฮ์ เราไม่สามารถจะเลือกได้ด้วยเหตุนี้เวลาที่คนนอนหลับอัลลอฮ์เอาโทษไหมครับ อัลลอฮ์ไม่เอาโทษ ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะเรานอนหลับเราไม่รู้สึกตัวเหมือนกับเด็กอยู่ในท้องก่อน4 เดือนน่ะ ก่อน4 เดือนมีวิญญาณหรือยังพี่น้อง ไม่มีวิญญาณ แต่หัวใจเต้นหรือยัง หัวใจเต้นตั้งแต่แรกหัวใจเต้นยังไงล่ะร่างกายขยับได้ยังไงล่ะตัวเล็กๆเลยไม่มีวิญญาณก็ยังไม่มีวิญญาณฉะนั้นเวลาเรานอนหลับกลางคืนคือเหมือนกันบรรดาอุลามะจึงเรียกว่าการนอนหลับในเวลากลางคืนนั้นคือการตายเล็กๆหรือการตายย่อมๆนั่นเองโดยเหตุนี้เวลาที่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเนี่ยรอซูลก็จะสอนเนี่ยขอดุอาบอกว่าอัลลอฮุมะบิกะอัศบะฮนาโอ้อัลลอฮ์ด้วยกับพระองค์ด้วยกับอนุมัติของพระองค์ด้วยกับเดชานุภาพด้วยกับอำนาจด้วยกับการคุ้มครองด้วยกับความเมตตาของพระองค์ทำให้พวกเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า วะบิกะอัมไซนาให้พวกเรามีชีวิตอยู่ในตอนเย็น วะบิกะนะฮยาทำให้พวกเรา ยังมีลมหายใจยังมีชีวิตอยู่นะเมื่อก่อนหน้านี้เราทำไมพี่น้องเราตายแล้วแต่ตายเล็กๆหมายถึงเรานอนหลับวะบิกะนะมูตุและเราก็จะต้องตายใช่ไหมครับพอถึงเวลาเย็นเราจะทำอะไรครับเรานอนหลับใช่ไหมครับด้วยเหตุนี้เชคจึงบอกว่าตะซักกะรัลอิฮยาอะมินัลเมาตเยามัลบะอซีตรงนี้เองท่านรอซูลสอนให้เราเนี่ยนึกถึง ความ ตายเล็กๆหมายความว่าตอนเรานอนหลับนั่นคือความตายเล็กๆพอเราตื่นมาอัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาให้เรามีชีวิตกลับคืนมาให้เรานึกถึงตรงนี้ทุกวันทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยเพื่อที่จะให้เรานึกถึงวันกิยามะห์ พอเราตายหมดแล้วเนี่ยเราทุกคนจะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อถึงวันกิยามะห์นะครับโดยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงกล่าวในตอนท้ายบอกว่าวะอิลัยกันนุชูรและพวกเราทุกคนจะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมากลับไปหาใครไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ วะอิซาอัมซาส่วนเมื่อถึงเวลาเย็นหมายความว่าเมื่อเข้าสู่ตอนเย็นช่วงเย็นนะครับบรรดาอุลามะบางท่านบอกว่านับตั้งแต่หลังจากละหมาดซุฮรี หรือหลังจากละหมาดอัสรีแปลว่าเมื่อเข้าสู่เวลาละหมาดอัสรแล้วเราสามารถที่จะอ่านดุอายามเย็นหรืออัซการตอนเย็นได้เลยนะครับท่านรอซูลก็จะกล่าวเช่นเดิมว่าอัลลอฮุมมะบิกะอัมไซนาสลับกันในตอนเช้ากล่าวว่าอัลลอฮุมมะบิกะอัสบะฮนาวะบิกะอัมไซนาพอตอนเย็นอัลลอฮุมมะบิกะอัมไซนาวะบิกะอัสบะฮนา ข้างหลังเหมือนเดิมวะบิกะนะฮยาวะบิกะนะมูตุแต่ตอนเย็นพูดว่าวะอิลัยกัลหรือวะอิลัยฮิลมะซีรแปลว่าพวกเราทุกคนจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชคจึงอธิบายบอกว่าอัลมัรญิอุวัลมะรัดดุอิลัลลอฮ์สุดท้ายแล้วพวกเราทุกคนจะต้องกลับไปไหนพี่น้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะฮาดะฟีฮิตะซักกุรุรรุญูอิอิลัลลอฮ์ซุบฮานะฮ์ฉะนั้นตรงนี้เองที่ท่านรอซูลสอนให้เรากล่าวทุกเช้าทุกเย็นเพื่อที่จะเตือนตัวพวกเราให้พวกเรานึกว่าพวกเราทุกคนจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนนะวะฟีฮิอันนัลอับดะลายุคริจุอันอิราดะติลลาฮิวะกุดเราะติฮิฟีศอบาฮิฮิวะฟีมะซาอิฮิและให้พวกเรานึกเสมอว่าไม่มีใครในหมู่พวกเราที่เขาสามารถที่จะหลีกหนีให้พ้นไปจากความประสงค์เดชานุภาพอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเขาจะอยู่ในตอนเช้าหรืออยู่ในตอนเย็นก็ตามฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นดุอาอีกบทหนึ่งที่พวกเราทุกคนควรจะต้องท่องจำให้ได้และจะต้องกล่าวในทุกๆเช้าและทุกๆเวลาเย็นศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม